ทีนี้มาดูในเรื่องของการศึกษากันบ้างที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตครับจัดแสดงผลงานผลการเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Home School Home Smart การศึกษาที่เลือกได้ตอบโจทย์ชีวิตครับ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตได้จัดนิทรรศการแสดงผลงานผลการเรียนรู้ปีการศึกษา 2566 Home School Open House ครั้งที่ 10 นะครับภายใต้แนวคิด Home School Home Smart การศึกษาที่เลือกได้ตอบโจทย์ชีวิตเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย Smart PK ที่มุ่งผลักดันให้เกิด 3S ของพื้นที่การศึกษาก็คือ Smart Area Smart School และ Smart Kid นะครับซึ่งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวนับเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนเหล่านี้เป็น Smart Kid ในแบบของตนเองโดยงานนี้นะครับมีนายอุมัตสวาหลังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตเป็นประธานเปิดซึ่งในปีการศึกษา 2566 ครับมีการจัดการศึกษาโดยครอบครัวจำนวน 58 ครอบครัวและมีผู้เรียนจำนวน 78 คนทั้งระดับชั้นอนุบาล 1-3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ครับ
การจัดงานนะคะก็แบ่งออกเป็น 3 โซนค่ะตามความชอบและก็ความถนัดของผู้เรียนค่ะได้แก่ตลาดโฮมสคูลนิทรรศการผลงานการเรียนรู้ที่ชื่นชอบและการรวมกลุ่มชิ้นงานจากการเรียนรู้ร่วมกันรวมถึงการแสดงบนเวทีจากความตั้งใจของเด็กๆบ้านเรียนทั้งนี้ค่ะเพื่อแสดงผลงานของผู้เรียนในระบบการศึกษาทางเลือกจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวโดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายการศึกษาทางเลือกจังหวัดภูเก็ตคณะทำงานและมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในนามคู่สัญญา MOU ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาทางเลือกตลอดจนศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางที่ให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ในการจัดงานค่ะ
Open House Home School Home Smart ในครั้งนี้เป็นการสื่อสารถึงสาธารณชนให้ทราบว่า รูปแบบของการจัดการศึกษาในปัจจุบันไม่ใช่มีเฉพาะการศึกษาในโรงเรียน หรือวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ยังมีการศึกษาที่จัดโดย ครอบครัวหรือสถานประกอบการที่เรียกว่าศูนย์การเรียน ซึ่งเป็นการศึกษาทางเลือกอีกการศึกษาหนึ่งที่ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตตอบโจทย์ของผู้ปกครองอีกทางเลือกหนึ่ง